มาที่โกรันคาซิส โกรันให้มาที่พีระดลจี้แล้วจ่ายมาธนกิจติดเครื่องดึงเข้าในยังไม่ผ่าน ธนกิจเจอบังอยู่ครับแล้วคืนมาพีระดลหลบเข้ามาแล้วเปิดลูกนี้
เรียบร้อยจนได้ครับพีระดลฉ่ำรัศมี นาทีที่ 97 ครับก็เป็นการต่อบอลสั้นๆนะครับทำเนี่ยครับชมภาพช้าครับจังหวะที่ธนกฤษครับได้จังหวะกระชากเข้าไปแล้ว คืนกลับมาที่พีระดลนี่แหละครับ แล้วก็กระชากเข้ามาแล้วยิงโอ้โหมุมแคบเลยครับ ไม่จ่ายด้วยนะครับยิงมุมแคบเข้าไปเลยครับแสกหน้าของ วีรพงษ์หลับขาวครับก็ไม่ไหวนะครับลูกจังหวะอย่างนี้เนี่ยครับมุมนิดเดียวเองครับ โอ้โหเข้าจนได้ครับ2-1ครับบุรีรัมย์ขึ้นนำ มาแล้วครับเริ่มกันใหม่